สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง อิคิ Podcast ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือคือชีวิต Podcast Podcast ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากการอ่าน เพื่อนำทางวิธีคิดให้ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต และวันนี้พบกันเช่นเคยกับมิ้งรัชยา กับบันทึกการอ่านตอนที่ แปด ที่ชื่อว่าทำสินค้าที่ลูกค้าหนึ่งคนซื้อได้หนึ่งร้อยครั้ง ดีกว่าสินค้าที่ลูกค้าหนึ่งร้อยคนซื้อได้แค่ครั้งเดียว จากหนังสือ Makoto Marketing ที่เขียนโดยดร.กฤตินี พงษ์ธนเลิศ หรืออาจารย์เกตนั่นเองนะคะ โดยบทนี้อาจารย์เกตได้เล่าถึงเรื่องราวของบริษัทไซชุนกัน ถ้ามิ้งออกเสียงไม่ผิดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องสำอางที่ลูกค้าใช้ก็ยิ่งจงรักภักดีนั่นเอง บริษัทไซชุนกันเป็นผู้คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและจัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าโดมาฮอนริงเคิลซึ่งทางบริษัทมีความเชื่อว่าผิวมีพลังในการฟื้นฟูตามธรรมชาติ และผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื้นในแบบธรรมชาติและยั่งยืน ปกตินะคะ ในวงการเครื่องสำอาง บริษัทต่างๆ มักจะออกสินค้าใหม่ให้หลากหลาย หรือออกให้มีหลายๆแบรนด์ภายใต้บริษัทเดียวกัน เพื่อการที่บริษัทเครื่องสำอางทำเช่นนี้ก็เพื่อช่วงชิงลูกค้าแต่สิ่งนี้กลับกลายเป็นทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่เปลี่ยนแบรนด์ที่ใช้ไปเรื่อยๆ หรือไม่งั้นก็ใช้ของหลายแบรนด์ผสมผสมกัน แต่สำหรับบริษัทไซชุนกัน ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปีที่บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจนี้มานะคะ บริษัทไซชุนกันมีแบรนด์สินค้าเพียงแค่หนึ่งแบรนด์ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แค่เพียงแปดชิ้นเท่านั้นค่ะ โดยทางบริษัทก็จะแนะนำลูกค้าด้วยว่าลูกค้าควรใช้สินค้าทั้งแปดตัวไปพร้อมๆกัน โดยเครื่องสำอางของโดโมฮอน Wrinkle จะไม่มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปช่องทางเดียวที่ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าจากทางบริษัทได้ก็คือทางโทรศัพท์เท่านั้น ที่สำคัญนะคะ บริษัทไซชุนกันยังไม่ยอมจำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้าที่ไม่เคยทดลองใช้สินค้าของทางบริษัทมาก่อนอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นทางบริษัทก็มีนโยบายส่งสินค้าทดลองให้กับลูกค้าใช้ฟรีทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย เพียงแค่ลูกค้าโทรมาที่ call center เท่านั้นโดยวิธีทำการตลาดด้วยการให้ทดลองใช้ก่อนซื้อของบริษัทไซชุนกันนะคะ ทำให้โดโมฮอน Wrinkle เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในปีปีหนึ่งไซชุนกันนะคะ ส่งสินค้าทดลองของโดโมฮอน Wrinkle ไปมากกว่า สองแสน ชิ้น และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่ได้ใช้สินค้าทดลองจะมีการตัดสินใจสั่งซื้อ ที่สำคัญอัตราในการซื้อซ้ำของลูกค้าเหล่านั้นที่ได้รับสินค้าทดลองไปเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่ซื้อครั้งแรกจะกลับมาซื้อซ้ำเป็นครั้งที่สอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่ซื้อครั้งที่สองจะกลับมาซื้อซ้ำเป็นครั้งที่สาม และ เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่ซื้อครั้งที่สาม จะกลับมาซื้อซ้ำ แปด ครั้งขึ้นไป สรุปก็คือลูกค้าที่ซื้อสกินแคร์ตัวนี้แทบทุกคนกลับมาซื้อแล้วซื้ออีกค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จของทางบริษัทไซชุนกังก็คือการคิดถึงลูกค้าจริงๆนั่นเองแม้บริษัทไซชุนกันจะมีสินค้าแค่เพียง แปด ชิ้น แต่ก็ทุ่มเทพัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นอย่างต่อเนื่อง และก็ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่แม้แต่ตัวลูกค้าเองก็ไม่ได้สังเกตเห็น เช่น บริษัทเสียเวลา สี่ ชั่วโมงทุกวันนะคะ ในการถอดชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรมาล้างทุกวันเพื่อให้มั่นใจว่าสกินแคร์ทุกชิ้นที่ออกจากโรงงานจะมีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้าจริงๆส่วนอีกข้อหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของบริษัทไซชุนกันก็คือ บริษัทจะเก็บตัวอย่างที่ผลิตทุกวันไว้เป็นระยะเวลา ห้า ปี เพื่อเวลาที่ลูกค้าโทรมาร้องเรียนเกี่ยวกับสินค้า พนักงานจะได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นว่าสินค้าที่ผลิตในล็อตที่ลูกค้าโทรมาร้องเรียนนะคะมีปัญหาอย่างไร เนื่องจากทางไซชุนกันจำหน่ายสินค้าเพียงทางโทรศัพท์ช่องทางเดียวดังนั้นเขาเรียกว่าบุคลากรที่มีความสำคัญมากๆนะคะก็คือทีม call center นั่นเองไซชุนกันจะเรียกพนักงานกลุ่มนี้ว่า customer pleaser ซึ่ง customer pleaser จะถูกฝึกให้คุยกับลูกค้าอย่างใจเย็นค่อยๆฟังปัญหาของลูกค้าช่วยแก้ไขแล้วก็คอยบันทึกประวัติของลูกค้าโดยละเอียดเพื่อที่ว่าไม่ว่าลูกค้าโทรกลับมาในครั้งไหนและไม่ว่าพนักงานคนใดรับก็จะทราบข้อมูลของลูกค้าท่านนั้นๆได้อย่างละเอียดนอกจากนั้นแล้ว customer pleaser ยังมีหน้าที่รวบรวมข้อเสนอแนะของลูกค้าแล้วก็ส่งต่อให้ฝ่ายผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะในอดีตเมื่อสินค้าของอ่าทางบริษัทเริ่มขายดีอะค่ะพนักงานก็บางครั้งก็พลั้งเผลอที่อยากจะทำยอดขายให้มากยิ่งขึ้นก็เลยเริ่มนะคะจากการนำเสนอสินค้ากลายเป็นการยัดเยียดสินค้าให้กับลูกค้าในช่วงเวลานั้นเวลาลูกค้าโทรมาพนักงานจะไม่ค่อยได้ฟังลูกค้าสักเท่าไหร่แล้วก็พยายามดึงดันที่อยากจะขอที่อยู่เพื่อจัดส่งสินค้าทดลองไปให้ใช้ดังนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะคะว่าในช่วงเวลานั้น Customer Pleaser เนี่ยเริ่มที่จะลืมความสุขของลูกค้าแล้วก็หันไปไล่ล่าตัวเลขยอดขายอย่างไม่หยุดยั้งเข้ามาแทนและผลก็คือสินค้าถูกส่งคืนกลับมาที่บริษัทพร้อมเสียงบ่นจำนวนมากดังนั้นไซชุนกันแก้ปัญหาเช่นนี้ค่ะไซชุนกันเนี่ยจึงสั่งห้ามพนักงานโทรหาลูกค้าเด็ดขาดเป็นเวลาสามเดือนแล้วก็ในช่วงเวลานั้นบริษัททำการอบรมพนักงานใหม่ทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่บริษัทได้เรียนรู้จากช่วงเวลาเหล่านี้ก็คือยอดขายที่แท้จริงจะมาจากจำนวนครั้งที่ลูกค้ารู้สึกขอบคุณเราดังนั้นบริษัทจึงเริ่มแยกแยะเสียงตอบรับของลูกค้าเป็นสองแบบแบบแรกก็คือเสียงดีใจเสียงดีใจจะเป็นการสะท้อนว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้เข้าไปทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้นอย่างไรส่วนเสียงประเภทที่สองก็คือเสียงโกรธพนักงาน call center จะนำเสียงโกรธเสียงร้องเรียนของลูกค้าส่งมาให้ทางโรงงานเพื่อแก้ไขและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นที่ไซชุนกังนะคะก็จะเก็บเสียงของลูกค้าทุกเสียงแล้วก็พยายามทำความเข้าใจ และก็หมั่นปรับปรุงสินค้าอย่างสม่ำเสมอ การที่พนักงานทุกคนพยายามฟังเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาอย่างจริงจัง ทำให้บริษัทมียอดขายที่ดี แล้วก็มีอัตราซื้อซ้ำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มิงได้กล่าวไปในตอนต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนท้ายของบทอะค่ะ ท่านประธานของบริษัทไซชุนกันที่ชื่อว่ามาซากินิชิกาวะได้กล่าวว่ายอดขายที่ถูกต้องคือตัวเลขที่สะท้อนว่าเราทำให้ลูกค้ามีความสุขได้มากน้อยเท่าไหร่ บริษัทจะขายสินค้าได้หรือไม่นั้นไม่เกี่ยวกับเทคนิคการตลาด แต่คือความมุ่งมั่น ความพยายาม ความใส่ใจ เพื่อทำให้ลูกค้าผิวดีขึ้นต่างหากครับ ไซชุนกันเคยเจ็บปวดจากการพยายามขายสินค้า และก็เร่งขยายฐานลูกค้าใหม่จนเกินไป แต่บทเรียนอันแสนแพงนั้นทำให้พวกเราสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่ลืมความพึงพอใจของลูกค้าอีกเป็นอันขาด สุดท้ายท่านประธานทิ้งท้ายไว้นะคะว่าเราอยากทำสินค้าให้คนหนึ่งคนอยากใช้หนึ่งร้อยครั้ง ดีกว่าทำให้คนหนึ่งร้อยคนใช้สินค้าของเราแค่เพียงครั้งเดียวนอกจากสิ่งที่ท่านประธานนิชิกาวะได้ทิ้งท้ายไว้ อาจารย์เกตยังได้ทิ้งท้ายไว้ท้ายบทอีกด้วยนะคะว่าต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่สูงกว่าการรักษาลูกค้าเดิมถึง ห้า เท่า หากรักษาลูกค้าเก่าได้เพิ่มขึ้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้บริษัทมีกำไรสูงถึง ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คำถามที่ผู้ประกอบการทวนถามตัวเองก็คือ จะทำอย่างไรให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าของเราไปเรื่อยๆแก่นแท้ของการขายสินค้าก็คือคุณภาพของสินค้า ดังนั้นผู้ประกอบการจึงควรใส่ใจในการออกแบบสินค้าเป็นสำคัญ และถามตัวเองว่าจะทำสินค้าที่คนคนหนึ่งอยากซื้อไปอีก หนึ่งร้อย ครั้งได้อย่างไร การได้อ่านเรื่องราวของบริษัทไซชุนกันที่อาจารย์เกตได้เล่าไว้ในหนังสือทำให้มิ้งนึกถึงงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเลยค่ะ งานวางแผนการเงินแบบองค์รวมที่มิ้งทำอยู่นั้นเป็นงานที่ไม่ใช่แค่เพียงให้ลูกค้าซื้อซ้ำหนึ่งร้อยครั้งเท่านั้นนะคะ แต่แท้จริงแล้วเป็นงานที่ดูแลกันทั้งชีวิต เพราะการวางแผนการเงินแบบองค์รวม นอกจากนักวางแผนการเงินจะต้องวางแผนที่เกี่ยวข้องกับทุกมิติในชีวิตลูกค้าแล้ว แผนการเงินที่เราทำนั้นยังครอบคลุมตั้งแต่ปัจจุบันไปจนลูกค้าสิ้นอายุขัยเลยค่ะ ดังนั้นแล้วการวางแผนการเงินลักษณะนี้พวกเราจึงไม่ได้คาดหวังที่จะรับลูกค้าเป็นร้อยเป็นพันคน แต่เราจะต้องประมาณหน้าตักของตัวเราเองให้ดีค่ะว่าเราจะสามารถรับลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพได้กี่คน ดังนั้นเมื่อโจทย์อาชีพเป็นเช่นนี้ มิ้งจึงเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายในการดูแลลูกค้าที่มีความตั้งใจและพร้อมที่จะใช้บริการวางแผนการเงินแบบองค์รวมแล้วเท่านั้น เพราะมิ้งมีปณิธานในการทำอาชีพนี้ นั่นก็คือเมื่อตัวมิ้งเองตกลงปรงใจที่จะให้บริการลูกค้าท่านไหนแล้ว มิ้งจะทำเต็มที่อย่างสุดกำลัง แล้วก็ตั้งใจที่จะให้บริการลูกค้าเหล่านั้นไปจนชั่วฟ้าดินสลาย โอ้โห <laughs> เป็นประโยคที่ทมยันตีมากๆนะคะแต่เอาจริงๆมิ้งคิดแบบนี้จริงๆค่ะว่าเมื่อไรก็ตามที่มิ้งกับลูกค้าได้จับคู่กันแล้วมันย่อมไม่แคล้วกันแน่นอนมิ้งเชื่อว่าสิ่งที่มิ้งพูดไม่ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงค่ะดังนั้นจะว่าไปแล้วงานวางแผนการเงินที่มิ้งทำก็คิดไปคิดมาก็คล้ายๆกับสิ่งที่บริษัทไซชุนกันทำนั่นเองในแง่ของบริษัทไซชุนกันนะคะไม่ได้ขายสินค้าให้กับลูกค้าท่านไหนก็ได้เท่านั้นนะคะแต่ว่าจะขายสินค้าให้กับลูกค้าที่ได้ทดลองใช้สินค้าของบริษัทแล้วเท่านั้นซึ่งตัวมิ้งเองก็ไม่ได้ให้บริการกับลูกค้าทุกท่านที่สมัครใช้บริการเข้ามาแต่ก่อนที่มิ้งจะให้บริการลูกค้าท่านไหนมิ้งจะมีบททดสอบให้ลูกค้าได้ได้ลองทำก่อนนะคะเพื่อเป็นการวัดความตั้งใจความมุ่งมั่นแล้วก็ความพร้อมในการใช้บริการวางแผนการเงินของตัวลูกค้าเองจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่ามิ้งเลือกลูกค้านะคะแต่ว่าจากประสบการณ์นะคะการวางแผนการเงินแบบองค์รวมมันคือการวางแผนการเงินทั้งชีวิตอะค่ะที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นความตั้งใจของทั้งนักวางแผนและก็ตัวลูกค้าดังนั้นถ้าลูกค้ายังไม่พร้อมอะค่ะมิ้งมองว่าถ้าเราทำกันไปทั้งแบบนั้นมันก็จะทำให้ทั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากงานวางแผนการเงินส่วนตัวมิ้งเองที่มีประสิทธิภาพหรือมี ทรัพยากรจำกัดที่จะดูแลลูกค้าได้ก็จะได้นำทรัพยากรส่วนนี้ไปดูแลลูกค้าที่พร้อมซะก่อนสิ่งนี้มิ้งมองว่ามันจะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดทั้งนักวางแผนการเงินเองแล้วก็ตัวลูกค้าอย่างที่มิ้งได้บอกไปอะค่ะว่างานวางแผนการเงินเป็นงานที่จะต้องทำร่วมกันระหว่างลูกค้าและนักวางแผนดังนั้นหน้าที่สำคัญหน้าที่หนึ่งของลูกค้าก็คือการจัดเตรียมข้อมูลอย่างละเอียดครบถ้วนให้กับนักวางแผนนั่นเองหากลูกค้าทำสิ่งนี้ได้ก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทร่วมงานไปด้วยกันเพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะคะว่าแค่จัดเตรียมข้อมูลมันไม่น่าเป็นเรื่องยากอะไรจริงๆแล้วก็ใช่นะคะการเตรียมข้อมูลไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้ทำอย่างสม่ำเสมอหรือไม่เคยจัดเตรียมไว้ก่อนมิ้งบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาและก็ความตั้งใจพอสมควรเลยทีเดียวจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวมิ้งเองมิ้งพบว่าการที่เราไม่ได้ยัดเยียดให้ใครใช้บริการของเราและตั้งใจให้บริการเฉพาะลูกค้าที่มุ่งมั่นและพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันสิ่งนี้ทำให้ลูกค้าเก้าในสิบคนของมิ้งที่ทุกวันนี้มิ้งได้ให้บริการก็ยังคงให้บริการกันอยู่ในปัจจุบันค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่มิ้งเห็นด้วยกับบริษัทไซชุนกันแล้วก็อาจารย์เกตเป็นอย่างมากก็คือเราต้องคิดถึงแล้วก็ใส่ใจความต้องการหรือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆแผนการเงินแม้ว่าจะเป็นแผนที่นักวางแผนเป็นคนทำนะคะแต่แท้จริงแล้วเจ้าของแผนแผนนั้นนะคะคือตัวลูกค้าเองดังนั้นก่อนลงมือวางแผนมิ้งจะต้องเข้าใจในชีวิตของลูกค้าอย่างถ่องแท้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของพวกเขาแต่ละคนบางคนพ่อแม่คือชีวิตบางคนลูกคือชีวิตบางคนพี่น้องคือชีวิตบางคนสามีหรือภรรยาคือชีวิตบางคนแผนเกษียณคือชีวิตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มิ้งจะต้องทราบให้ได้ แล้วมิ้งจะทราบได้ก็ต่อเมื่อมิ้งตั้งใจฟังด้วยหัวใจ เพราะหลายสิ่งหลายอย่าง ลูกค้าไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่เราต้องใช้ใจค้นหาสัมผัส ดำดิ่งไปให้ถึงเบื้องหลังสิ่งที่ลูกค้าพูดและสิ่งที่ลูกค้าแสดงออก หากเราทำได้เราจะทราบแน่นอนค่ะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของลูกค้าเหล่านั้น เมื่อมิ้งทราบข้อมูลทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณของลูกค้าแล้ว สิ่งที่มิ้งจะทำในขั้นตอนก่อนวางแผนก็คือ มิ้งจะหลับตา นึกถึงสิ่งสำคัญในชีวิตของลูกค้า แล้วก็พยายามซึมซับความเป็นลูกค้าให้มาอยู่ในตัวเราให้ได้มากที่สุด มิ้งคิดเสมอนะคะว่างานวางแผนการเงินของมิ้ง ตัวมิ้งเองที่เป็นคนวางแผนนะคะ มิ้งเปรียบเสมือนตัวเองเป็นเพียงคอมพิวเตอร์เปล่าๆสำหรับวางแผนการเงินแต่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าจิตวิญญาณของลูกค้าเข้ามาค่ะ ดังนั้นเมื่อใจของมิ้งเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของลูกค้าแล้ว มิ้งก็จะค่อยๆลืมตาจรดนิ้วลงบนคีย์บอร์ด แล้วก็เริ่มดำดิ่งไปกับการวางแผนการเงินให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าได้แผนการเงินที่มาจากใจ ทั้งจริงใจและใส่ใจ แผนการเงินที่ทำแล้วนักวางแผนอิ่มเอม ส่วนลูกค้าก็มีกำลังใจซึ่งประโยคนี้มิ้งได้ดัดแปลงมาจากสโลแกนของหนังสือ Makoto Marketing เล่มนี้นั่นเองนะคะ นอกจากความใส่ใจแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือคุณภาพการให้บริการ ซึ่งมิ้งเชื่อเสมอค่ะว่าคุณภาพงานของเราจะเป็นเครื่องมือการทำการตลาดที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุด เรื่องนี้ทำให้มิ้งนึกถึงบริษัททำสวนที่เพิ่งจะมาทำสวนให้กับบ้านคุณโอคู่ชีวิตของมิ้งนะคะ บ้านคุณโอเนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านส่วนตัวที่มีสมาชิกอยู่ในหมู่บ้านประมาณสิบครอบครัว แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้บ้านของเราก็เพิ่งทำสวนใหม่ เมื่อสวนของเราเสร็จอะค่ะ ญาติๆที่พักอาศัยในหมู่บ้านก็เริ่มมาสอบถามว่าสวนสวยจัง ให้ใครทำเนี่ยราคาเท่าไหร่ ฝีมือเขาเป็นยังไงทำดีไหม และพวกเราก็ให้ข้อมูลญาติๆอย่างตรงไปตรงมา หลังจากนั้นมิ้งก็เริ่มเห็นนะคะว่าบริษัททำสวนที่มาทำให้กับบ้านของเราอะค่ะ ก็เริ่มไปทำสวนให้กับบ้านนั้นบ้านนี้ในหมู่บ้าน สิ่งนี้ทำให้มิ้งตระหนักว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรช่วงแรกแม้ลูกค้าจะยังไม่มาก แต่เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้เต็มที่แบบคุณภาพคับแก้ว เพราะเมื่อผลงานของเราเป็นที่ประจักษ์ประกอบกับคำรับรองความประทับใจของลูกค้าที่ถูกส่งต่อไปยังเพื่อนฝูง บุคคลใกล้ชิดของเขา สิ่งนี้คือพลังในการบอกต่ออันทรงประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ หลายๆสิ่งที่เราทำด้วยความใส่ใจ และเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพของงานนั้น ปกติสิ่งเหล่านี้คืองานเบื้องหลังที่ผู้คนจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่มิ้งเชื่อเสมอนะคะว่าผู้คนจะสัมผัสได้ด้วยใจอย่างที่อาจารย์เกตได้เล่านะคะว่าบริษัทไซชุนกันนะคะใส่ใจในหลายสิ่งหลายอย่างแม้ว่าลูกค้าจะมองไม่เห็น อย่างการถอดอุปกรณ์ที่ผลิตเครื่องสำอางออกมาล้างทุกวันสี่ชั่วโมงมิเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่มีลูกค้าท่านไหนได้เห็นเลยอะค่ะแต่ลูกค้าจะสามารถสัมผัสได้ด้วยใจนะคะหลังจากได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มิ้งมีความรู้สึกว่าเรื่องใส่ใจ ยังไงก็สัมผัสทางใจได้ แล้วก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มิ้งสอนลูกน้องแล้วก็บอกตัวเองอยู่เสมอว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ใส่ใจไปในสิ่งนั้น เชื่อเถอะค่ะ ผู้คนจะสัมผัสได้ในหัวใจ แม้จะไม่ชัดเจนดั่งตาเห็น แต่ก็จะโดดเด่นในหัวใจผู้คนนะคะดังนั้นก่อนจากกันในวันนี้ มิ้งขอฝากทุกท่านไว้ สาม ข้อดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง เราต้องให้ความสำคัญกับเสียงของลูกค้า และก็ใส่ใจกับเสียงเหล่านั้นอย่างแท้จริง ข้อ สอง อย่าใจร้อนยัดเยียดขายสินค้า ถ้าสินค้าของเราเป็นประโยชน์ และยกระดับชีวิตผู้คนได้จริง มิ้งเชื่อว่าจะมีคนใช้บริการอย่างแน่นอนค่ะ เพียงแต่ช่วงแรกเราคงต้องขยันหาลูกค้า แต่แม้ว่าจะขยันหา แต่ก็ต้องใจเย็น ไม่ยัดเยียด และบริการคนที่พร้อม เราและเขา หรือเราและลูกค้าจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ และข้อสุดท้าย ทำงานของเราอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ แม้บางอย่างจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เมื่อผลงานของเราเป็นที่ประจักษ์ พลังแห่งการบอกต่อจะทรงประสิทธิภาพที่สุดค่ะสำหรับวันนี้มิ้งคงต้องขอลาไปก่อน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้สัมผัสถึงความตั้งใจและความใส่ใจในการทำพอดแคสต์บันทึกการเขียนของมิ้งในบทนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ชุ่มชื่นหัวใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเรามาพบกันกับพอดแคสต์ของมิ้งในตอนต่อๆไป สวัสดีค่ะ